สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้พามาดูรถอัดฟางตีนตะขาบกันบ้างครับหลังจาก เอ่อ เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะ ก็อัดฟางครับ ก้อนละยี่สิบบาท อันนี้ขนให้พร้อมนะขนไปติดกับข้างทางครับ ยี่สิบบาท อันนี้ลงในโคลนก็ได้ครับ ใครสนใจก็ ติดต่อได้ครับ อยู่โซนโซนบ้านจันดุม ใช่หรือเปล่า โอ้ ใช้บุคลากรสี่คนครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ฝั่งนี้กัน เอ๊ะ อุ้ยมีมีโคลนด้วยอ่ะ ก้อนละยี่สิบบาทนะ ขนไปเก็บไว้เป็นกองกองครับ ใช้ระบบโซ่ กับสายพาน เก่าแต่เร้าใจ ยังไม่คล่องติดคออยู่ รายได้ดีครับช่วงนี้ช่วง เขาอัดฟางกันครับ เดี๋ยวมาดูตอนเขาคลอด อันนี้ใช้ตีนตะขาบนะ เมื่อกี้มันติดคอ เจอฟางเปียกครับ เดี๋ยวนี้เขานิยมมากการอัดฟางครับ แต่ว่าเจ้าเนี่ยได้เปรียบสุดก็คือ ลงน้ำแฉะๆแบบนี้ได้สบายๆครับ ถ้ารถแบบลากแบบนี้หมดสิทธิ์ครับเขาไม่ลงให้นะ ไม่มีร่มแล้ว เอาแต่ด้านบนครับด้านล่างไม่เอามันเปียก โอ้เวลาไปอ่ะ สลุยเลยอ่ะโอ้ โอ้ห้าคนละบุคลากร อันนี้บรรทุกได้น่าจะประมาณ ห้าสิบกว่าก้อนได้ไหมเนี่ย ว่าถึงจะเก่าแต่เร้าใจครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูตอนเขาขึ้นคันนา เขาจะขึ้นตรงไหน อ๋อมันเหลือตรงนี้อีกนิดนึง โอ้ ควันขโมงเลยอ่ะ อ้าว ติดคออีกแล้วมั้งเนี่ย น่าจะติดอีกแล้วล่ะครับ วันหนึ่งก็ น่าจะร้อยก้อน สองสามร้อยก้อน น่าจะได้นะถ้ามันคล่องๆถ้าฟางไม่เปียกครับ วันนี้ฟางเปียกก็เลย เสียเวลาไปนิดนึง เดี๋ยวมาดูตอนเขาขึ้นคันนาครับจะอัดตรงนี้แหละ ขึ้นก็ตามรถเกี่ยวเลยครับรถเกี่ยวขึ้นตรงไหนเขาก็จะขึ้นตรงนั้นแหละ เนี่ยเหินฟ้าไหม วิทย์ อ๋อคนขับฝีมือครับ <laughs> อ่ะตรงนี้ไม่เปียกแล้วครับ เก็บได้ดีนะ หมดจดเลยครับ ถ้าฟางไม่เปียกเนี่ย คันนี้ไม่มีการติดคอครับ การอัดฟางเนี่ยไม่ใช่ว่าเกี่ยวเสร็จปุ๊บมาอัดเลยนะเขาต้องทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ครับให้ฟางมันแห้งไม่ให้มันขึ้นราครับ เนี่ยได้แล้วยี่สิบบาท ก้อนละยี่สิบบาท ก้อนใหญ่ๆครับใหญ่กว่ารถ อ่าเขาเรียกอะไรนะ รถที่เขาลากอัดอะ แล้วก็สะดวก สะดวกตรงที่ ไม่ต้องมาขนตามทุ่งนาครับ เขาจะวางเป็นจุดๆให้ จุดหนึ่งก็ประมาณห้าสิบถึงหกสิบก้อน รายได้ค่อนข้างจะดีครับ ใช้บุคลากร สามคน ตรงนี้รถใหญ่เกี่ยวครับ อ้าวทำไมมันคายออกมาคืนเนี่ย ราคาค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะ รถอัดฟางนะ อ่ะมันอ้วกกลับคืนจ้ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้าครับตอนนี้มันอ้วกกลับคืนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ